ตำตำรวจดำ
วัดไม่ได้ไปกูจะดูอินเฟสเกมอินเฟสกูหายไปไหนเนี่ย
บัวดำ ใคร
อ้าว
เราเก็บเก็บตั๋วไว้แรก
กูจะเข้าไปในไฟล์อินเฟสกูยังไงวะ
มันมันได้ง่ายใช่ไหมล่ะไอ้เรียกว่าอะไรอะ
อืมมันต้องพิมพ์คำว่าอะไรวะ infestation อะ
ไม่เห็นในทวิตหรอ
มันก็ต้องเข้าไปสร้าง
ตรงตลาดกลางก็มีนะที่ครับทิเก็ตอ่ะ ไม่สิบใบนะไม่สิบก็ห้า จำได้ไหม
ฮัลโหลครับไปส่งผมพาหน่อย
เอาหมาไปเลยได้ไหมเอาหมาไปก่อนได้ไหม
ไปส่งพาหน่อย
เดี๋ยวพี่เป็นหมาให้
พี่ไปส่งผมพาหน่อยได้ไหมครับ
หรือว่า infestation
ได้ครับ
นี่ Rockstar Poker
ไม่แล้วเมื่อเมื่อวานนะ
ฟีฟ่าลบ
เราเอาอันนี้มาให้ทำไม
cover ฟีฟ่า
เรา
ท็อปแฟร์
เรา
infestation
ก็งงไงแล้วเซิร์ฟรีอ่ะ
มันต้องโหลดใหม่เหรอ คนดูมันต้องโหลดใหม่ปะ บอกเหมือนเข้าทีสามมาดิ
เราเรียกอะไร
ถามเพื่อนกูดีกว่า
Connected.
เอาไปเลย แล้วให้เซิร์ฟรีด้วย แล้วแคป
Channel
กูเติม
โฮมโฮม
switched.
เอา
โฮมโฮม
ครับครับพี่
User was moved out of your channel.
อินเฟสมันต้องโหลดใหม่ปะ
ไม่ไม่ต้องโหลดใหม่ครับเนี่ยผมนั่งก็นั่งฟังมันอยู่เลยพี่
พี่หาไฟล์ไม่เจออ่ะ
พี่โหลดหาไฟล์ไม่เจอไงครับพี่
มี AnyDesk ป่ะทำให้หน่อยดิ
พี่พี่มีโฟลเดอร์มันยังอยู่ยังอยู่ไหมล่ะ
อยู่
ถ้าโฟลเดอร์อยู่พี่ลองกดเข้าโฟลเดอร์ดู
ค้นหาตรงไหนอ่ะ เนี่ย
นะพี่ลองพิมพ์คำว่า infest มันขึ้นไหม
มีแต่ infestation survival เนี่ย
นั่นแหละ
มันไม่มีมันไม่มีคำว่านา launcher อ่ะ
พี่พี่อ่ะพี่พี่ พี่ส่งรูปให้ผมดูได้ไหม
ไม่ได้ มันเข้ามาดูได้ไหม AnyDesk มาดู
อ่ะ อันนี้เด็ก Discord ไหม
อ่าได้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 
ดูเดอะมูนนะพี่
อ่ะ เนี่ย
อะไรมึงนะ เฟซ พี่เข้าผิดโฟลเดอร์มาเนี่ย
ก็นี่ไง
พี่พี่เก็บไฟล์ตัวเกมมาไว้ไหนอะ
ไม่รู้ หาไม่เจอแล้วเกมแม่งก็ไม่ได้เอาเอามาไว้ขวามือด้วยไอ้เหี้ย
เกม
อยู่ในดาวน์โหลดอะ ไหนว่าไฟล์
อยู่ในดาวน์โหลดพี่พี่ลองกดดูดาวน์โหลด
นี่เปล่า นี่เปล่า
โฟลเดอร์เกมพี่เก็บไว้ไหนพี่ลองเขียนกดในเนี่ย กดปุ่มสตาร์ทขึ้นมา
มา
แล้วพิมพ์คำว่า in F
นี่เปล่าเนี่ยอ่ะ
อ่ะพี่ลองดู
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ลองดู
เนี่ย
อ๋อตัวเกมเก่าพี่ต้องโหลดใหม่
เห็นไหมพี่บอกแล้วพี่ต้องโหลดใหม่
ใช่ แต่ของผมมันได้เลยนะ
ขอใหม่หน่อยเดี๋ยวพี่ไปลบออกนะ ใส่ลบออก
ได้ครับพี่
ลิงก์โหลดใหม่หน่อย
โหลดใหม่ เลือกตัวโหลดเลยครับพี่
Hey, wake up.
โหลดไหนดาวน์โหลดอันแรกหรืออันสองอันสาม
อันตัวไหนก็ได้พี่โหลดไปเหมือนกันหมดเลย
โหลดจะเสร็จแล้วครับ
User joined your channel.
ฟาร์มนานไหมครับผม
ฟาร์มเหรอไม่นานพี่เอาไอดีให้ผมไม่ได้เดี๋ยวผมฟาร์มให้วันนี้แป๊บเดียวเสร็จ
ได้เดี๋ยวเข้าไปเล่นกัน
เฮ้ย
ไปฟไปทำกิจกรรมเทรดของดีกว่า
พี่ภูมิมีฟาร์มอะไรอ่ะตกเบ็ดเหรอ
ฟาร์มผีฟาร์มตกปลาชิวๆฟาร์มไปเรื่อยก็ skill เต็มแล้ว
พี่พี่ skill ครบแล้วเหรอพี่ภูมิ
ใกล้ครบแล้วพี่ฟาร์มมาชิว
โอ้ผมลงไปผมโดนสกำสกำบ่อปอกกินอย่างแบบใส่กันเต็มเบิร์บอะ
มันลุมเซิร์มเหรอ
ๆโนพี เค ไงมันฆ่ากันไม่ได้
มันลุมเซิงผมพี่มันลุมเซิงผมแล้วด่าด่าผมว่าไอ้หย่อยด้วย
เซิร์ฟไหนมันฆ่ากันไม่ได้วะ
มันจะเขียนว่า no พี เคพี่
ไม่มีมันมันไอ้นั่นโนพีเคพี่แต่แต่คนเยอะนะพี่พี่ตอส
ใช่
คนเยอะปะ
คนเยอะดิพี่
เป็นร้อยอะพี่
โนพีเคอะพี่ ผมบอกนะพี่โดนซัมเบิงนะ
แย่งกันหายใจอะ
คนในเซิร์ฟเท่าไหร่วะตอนเนี้ย
ตอนนี้อ่ะ
เยอะโหเยอะมาก
ตอนนี้น่าหลายหลายพันพี่
โหไอ้เหี้ยตีหนึ่งเลยเนาะ
พี่ตอนไปโซนก็ได้นะพี่ผมอาจพี่จะได้พี่อาจจะได้สไนก็ได้นะผมบอกไว้ก่อน
ใช่มีคนมา donate นะ
ใช่ครับพี่ตอสผมเห็นด้วยนะพี่ไปโซนก่อนไหมครับพี่
ได้
trade มา trade กลับอะครับพี่ผมว่ากิจกรรมเนี้ยพี่ไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์
รับอาวุธทุกอย่าง
เครดิตพี่ตามฮะ ใช่ ถ้าเขา trade snipe มาพี่ให้อะไรเขาเหรอครับพี่ตอส
ให้ทนายกลับ
ไอ้ฟ้าของเยอะไอ้ฟ้าของเยอะพี่
โอเคครับพี่ สวยมากครับพี่ตอสเออพี่พี่ว่าชุดสามสิบเก้าคุ้มป่ะพี่ผมว่าคุ้มนะได้ทั้งของฟาร์มคุ้มเลยอะ
ชื่อสามสิบเก้าคืออะไรวะ
ก็คือได้ทั้งปืนครับพี่ปืนแล้วก็
ใช่ใช่แต่ผมว่าพี่ต๊อดไปนี่เลย
ไว้ฟาร์มบอสครบเลย
ไปรับ donate ของ
มาละ
เป็นโนหนึ่งสตาร์ทาไม่ได้ลงไปดาวทาว
อ่ะผมว่าคน donate พี่เต็ม
ใช่
ก็ได้นะพี่ ล่าสุดเทียตบเอ็กดีไปละ
พี่ภูมิถ้าฟาร์ม skill นี้ พี่มีแนะนำเมืองไหมพี่มีแนะนำเมืองบ้างไหม
ไปเมืองไหนก็ได้น้องที่ไอ้พวกชุมชนแออัดมันไม่อยู่อย่างพวก airport กับนอราดอ่ะ พวกแอร์ชุมชนแออัดมันทำให้เราไม่ได้ฟาร์ม
โอ้ผมอยู่นอร์ลาดเนี่ย
ไอ้คิงอยู่ไหนวะบอกไอ้คิงเอารหัสมาดิรหัสพี่อยู่กับมันอะ
Hey, wake up.
จริงไม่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 รู้เหมือนกันพี่เขาน่าทำธุระอยู่เปล่า
ใครโป๊กที่อะไรมาเนี่ย
Hey, wake up. User joined your channel.
แต่ว่าไงเพื่อน รหัสที่กูสมัครให้นะ
เออส่งให้หน่อยดิ
พี่ยิ่งสวัสดีครับพี่
ถามภูมิหน่อยตกปลาได้ อี เอ็กซ์ พี ไหมคืออะไรวะ เพื่อนตก
ได้ดิผมผมไปตกปลาชิวๆตกปลาโคตรคุ้มอ่ะ แต่ไม่ตกพลาดอะ ปลาคุ้มสุดแล้วสำหรับคนขี้เกียจ
ไหนเพื่อนรหัส
วิภูมิบอลมันต้องใช้กี่นัดอะพี่
เออวันนี้พี่ดูไฟฟ้าเล่นเจอบอสสองไปอ่ะอย่างฮา ดีบอสเลเวลสองอ่ะ พี่ต๊อกเคยเห็นปะยังโหดอ่ะ
ใช่หรอ
เออไฟฟ้ายิงร้องเลยอ่ะแบบกว่าจะแตกอ่ะ บอสอะโคตรอึด
อุ้ยพี่ผมเจอคนฟาร์มหน้าผม หายละเอาไงดีวะ
User joined your channel.
กระทืบแม่งเนี่ย
เที่ยวฟาร์มชิวๆอยู่นิวยอร์กอะ
เอาเลยปะพี่เอาเลยปะ
อะไรหมึกไม่ฟาร์มเลยเหรอหมึกจะ fight อย่างเดียวเลยเหรอ
อ่าฟาร์มไม่ได้ฟาร์มไม่ได้
เออเขา skill ยังไม่มีใครเต็มเลยตอนเนี้ย
พี่หมึกตรงโพห้าผมมีคนวะพี่
อะไรนะ
ตกอะไรห้าร้อย จี ซี ไม่ไม่รู้ว่าผมว่าจะไปจ้างเขาฟาร์มอยู่ครับ จ้างภูมิฟาร์ม
ฟาร์มเองเลยพี่เออเดี๋ยวฟาร์มเออจ้างเขาฟาร์มหน่อยพี่เดี๋ยวพี่เปื่อย
ไม่ แต่พวกนี้เขาฟาร์มมันไม่ชิลอยู่แล้วไม่เปลี่ยนหรอก
แป๊บเดียวแค่นั้นแหละพี่ ไม่วันนี้พี่ก็รับ donate ของเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวผมนั่งฟาร์มให้
เออ
skill เต็มเลยแป๊บเดียว เดี๋ยว skill ก็เต็มแล้ว ผมฟาร์มจะเต็มไม่ได้ขนาดผมปล่อยตกปลาไว้อย่างเดียว
ตกปลาได้ skill ด้วยเหรอภูมิ
ใช่ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี แต่มันไม่ได้เยอะเท่าคนฟาร์ม
ตกที่ไหนอะ
ตามไม่นี่ตามป่าตามเขา
แล้วใคร
ไอ้ตามแม่น้ำ
แล้วใครมี snipe บ้างวะ
โอ้มีคนออกแล้วแม่งรับ ขนาดเป็นสไนสนิมอะพี่คนรับเก้าพันน่ะ
เก้าพันบาทเหรอ
โอ้โห
โอ้โหใช่แล้วแล้วมันต้องเอาไป craft ต่ออะ ถ้า craft เบ็ดเสร็จน่าจะจบเป็นหมื่นอะ
ฮะ
แม่ใครกล้าไปเล่นวะ
เก้าพันเลยเหรอพี่
เออไปมันเป็นเสนอในกลุ่มตอนแรกพี่จะซื้ออะ ไอ้นั่นมาพิมพ์เก้าพันน่ะใครจะกล้าต่ออะ
S เอส วี ดี ห้าร้อยเองเหรอวะมีคนขาย เอส วี ดี ห้าร้อย
เอ วี ดี แพงไปพี่แต่ เอส พี อ่ะไปดูในกลุ่มดิเก้าพันน่ะ
ในกลุ่มไหน
เอซีอ่ะ เก้าพันแม่งพิมพ์ตอนแรกผมจะรีบทักรีบซื้อมาไง แต่แม่งขายไปก่อนเก้าพันเสียดายจัด
โพสต์ไหนวะ
เดี๋ยวผมให้พี่ดูผมส่งในกลุ่มอ่ะพี่พี่เห็นไหม ว่ามันมาพิมพ์เก้าพันอ่ะ
ดูหน่อย ใครเอาไปอ่ะ
ใช่ครับเก้าพันข้างนอกครับ
ไอ้นั่นขอซื้อเก้าพันแต่ว่าเจ้าของโพสต์
เพื่อนกูรู้ทางรวยแล้ว เดี๋ยวกูเสกให้มึงแล้วมึงเอาไปขายนะโอเคป่ะ
ทำไงวะ
เอา
อันนี้ขายไม่พอนะขายพร้อมบิด
เพื่อนเอ้ยทำอะไรแต่ละอย่างมาเพื่อน
เอา แต่ถ้าพี่เป็นสไนกระบอกอะผมว่าหมื่นสามหมื่นสี่ต้องมีอะเพราะของคราฟแม่งใช้อีกหลายพันอะ ใครได้ไปโอ้โหใครสไนกระบอกแล้วผมว่าหมื่นห้าต้องมี แต่ผมเสียดายจัด
ภูมิพวกนี้มันคืออะไรอะไอ้ white gift box กับ black gift box เนี่ยคืออะไรอะ
น่าจะเป็นของแจกไอ้น่าจะของแจกมั้งเห็นหน้าเพจอะ
อ๋อ
แล้วบอสธรรมดามันมีเกิดป่ะพี่แบบมันจะดูยังไงว่ามันมีเกิดป่ะบอสธรรมดา
เอาบอส เอาจุดเกิดมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้บอสสองต้องลุ้น
อ๋อที่ที่ถ้าถ้า
มันเกิดตาม feel อะวันนี้ไอ้ฟ้าก็เจอไปฟ้ายิงไปแล้ว ตอบของโคตรดี
เดี๋ยวกูเข้า
User joined your channel.
มึงไม่ต้องพูดหรอกไอ้ภูมิไอ้ควายหลอกให้กูไปยิงไอ้เหี้ยกูสี่สิบ
เอา
<laughs>
สี่แม็กไม่ได้เหี้ยเลยเลยไอ้ควาย
เอา เอา อะไร
เอาง่ายๆแค่เพื่อนกูลงไปอ่ะแล้วเพื่อนกูไปอยู่ไปอยู่ safe zone อ่ะ เป็นพวกขอทานทั้งออนไลน์ทั้งในเกม
เพื่อนเพื่อน ไม่ได้สวยธรรมดานะโคตรสวย
อะไรวะ สองหนึ่งเพื่อน
อีกขาดอีกอันหนึ่งขาดอีกลูกหนึ่งว่ะไปเต็ม หนึ่งจุดสองเองเพื่อน เนาะ
ของกูมึงดูของกูดิ
มาแล้วครับเกมมาแล้ว
ไอ้ฟ้ามึงเห็นราคาตะไนกระบอกแรกยัง
เก้าพันไหนเฮีย
เฮ้ยไอ้เฮียไม่มีคนอยู่เฮ้ยสายฟ้าช่วยด้วยมีคนอยู่ airport
อ้าว เอ็ม จี นะ
เอาโอเคกูแจ้งแอดมินแป๊บ
อะ เอ้ยไม่ใช่ครับคนละเกมกันคนละเกมกัน
เฮ้ยไม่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 คนละเกมกันครับน้อง
เอาเหรอ
สายฟ้ามายิงให้หน่อยสายฟ้าไปไหนอะสายฟ้ามีปืนอะ
เอางี้เดี๋ยวกูไป
อะไรอ่ะ
airport กูไปสั่งสอนในสายร้องเอง
สายฟ้ามาไว้หน่อยสองตัวสองตัว
เซิร์ฟไหน
เซิร์ฟเซิร์ฟร้อยหกพรีเมียม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหยังไม่อยู่ข้างหน้ากูเลยแต่กูไม่มีปืน
ลงไปเดี๋ยวลงไปดีแป๊บ
เอ็ม จี นะ
เอ็ม จี รถรุ่นอะไรอ่ะ
รถรุ่น เอ็ม จี
เฮ้ยกูติดต่อนายกได้ป่าวะเพื่อน
ติดปั๊บ
ทำไมวะ
กูจะขอเขาแบบแบบมี จี ซี อ่ะ สักห้าพัน
นี่ ลองลองกดเล่นดู
ป้อดาวติ๊กต็อกเป็นตัวละครลับ
เฮ้ยมีสองพัน
เอส เอ็ม ดี หรอ
เอาแล้วเกษมน้ำเพชรทำงาน
เออ
Moved to your channel.
ไปอ่ะ
ใครอะไอ้
พรีเมียมอะไรนะมึง
พี่มึงตั้งจอไก่ไหมเนี่ย
ควย
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะไก่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงพรีเมียมอะไรนะ
ถึงเลยเนี่ยถึงแล้วพรีเมียมร้อยหกครับร้อยหก
ร้อยหก
ขอเพื่อขอพ่อมึงนะ
เรายัง beginner เลย
แล้วกูไปขอพ่อมึงไหมล่ะ
แฮชแท็กขอทันยันในเกมหน่อยครับ
ครับ
โหลพี่ตอดเกษตรอำเภอทำงานปะเนี่ยพี่วอซีเซิร์ฟแท้เปิดเนี่ย
มันไม่มามันยังไม่มา
ไอ้บ้าพูด
เออมึงอ่ะมึงอ่ะตัวดีเลยไอ้เหี้ย
แต่แต่คนนั้นก็ซื้อขายได้จริงนะ
ฉันบอกว่าไอสัตว์ตำนานคนนี้ตัวขาย
เห็นไหมล่ะบอกแล้วเครดิตโคตรดีคนเนี้ย
เครดิตดีเครดิตดีจริงคนเนี้ยผมผมผมก็ซื้อเขาบ่อยครับ
ขอพี่ต๊อดอยู่แคมโพส
เอามึงซื้อเขาไม่โดนเกียร์เหรอ
เอ้า อะไรครับเครดิตดี
ผมซื้อตัวจริงครับซื้อตัวจริงซื้อตัวจริง
เออไอพวกที่บิดก็ปลอมครับ เครดิตพี่เขาเยอะจะตาย
เฮ้ย
ใครหัวแข็งครับพี่
เฮ้ยใครหัวแข็งอะใครหัวแข็งอะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
User was moved out of your channel.
พายุไป ก่อน
พายุไหนเนี่ย
เฮ้ยหัวแข็ง
พายุแจ็คกี้พายุแจ็คกี้
อายุไง
เฮ้ยแล้วกูไปเปลี่ยนทรงผมไม่ได้หรอเพื่อนทรงผมของ
แหมไปไหนแล้ววะมึง
มันอยู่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 ข้างบนอยู่บนสุดเลยผมผมได้ปืนละ
ฮัลโหลเราเปลี่ยนทรงผมไม่ได้หรอครับ
ไหนวะ
ฮัลโหลครับ
อะไรวะ
เปลี่ยนทรงผมจากหัวโล้นไม่ได้หรอ
ต้องไปร้านตัดผมพี่
อยู่แถวไหนอะ
เออพี่ต้องขับขับรถ <laughs> มันอยู่มันอยู่บนสุดเลยอะไรวะอยู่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 ตรงตรงตรงที่บอสบอสเกิดข้างนอกอะ
บอสเกิดข้างนอก
เพื่อนกูตั้งชื่อไม่ได้อ่ะ His name is
มึกเดี๋ยวมึกมาเอาของกับผมนะ
โอเคโอเคโอเค
Aliday is U S E แปลว่าอะไรวะ
ก็คือมีคนใช้ชื่อนั้นไปแล้วพี่ประมาณนั้น
User joined your channel.
เฮ้ยเหมือนมีคนตรงเต็นท์ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เต้นไหนสายฟ้าตรงสายฟ้าเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย
อ่าใช่มันอยู่งั้นแหละมันอยู่งั้นแหละมันอยู่งั้นแหละที่ผมหมายถึงอะนั่นแหละ
กูตั้งชื่อว่ามาลี
มารี เอส เอ็ม ดี อี อี ซ่าห้าห้าบวกอะ
มาลีอีอีซ่าห้าห้าแล้วกัน
เจอป่ะแต่ว่าเจอป่ะ
User joined your channel.
กำลังดูอยู่ เพราะว่ามีซอมบี้ไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นอะ
แล้ว
ไอ้ฟ้ามีรถป่าวะแถวนั้นอะ
ไม่มี
ไม่มีพี่
ต้องหารถไว้รอดิ
อันนี้อยู่อะไร
พี่แม่ง drop อย่างยากรถอะพี่ผมผมต้อง
กูมีรถกูมีรถมาพรีเมียมไม่นี่ดิ
ไอ้ที่แรกมันอยู่ตรงตรงตรงฮออะสายฟ้า
มามาพรีเมียมโนพีเคอ่ะ
เอาง่าย
แล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้
เพื่อนเพื่อนลงพรีเมียมโนพีเคนะกดซื้อ
มันดิดแล้ว
ใช่
พรีเมียมก่อน
เหลือตัวเดียวกูชิ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งเดี๋ยวผมไปรับ
กี่วัน วัน
โอ้เซิร์ฟเหลืออยู่สามคน น่าไปละ
ซื้อพรีเมียม
บอสข้างในยิงไปยังวะ
ซื้อพรีเมียมสามวันพอแล้วอ่ะ
พี่เสนอระบบ mark จุดเออพี่คิงถ้าเกิด
พี่ซื้อแพ็กเกจสามสิบเก้าบาทดิ
เออสามสิบเก้าบาทยังคุ้ม
ว่าที่มันมันมันมีมัน มันมี mark จุดด้วยอะพี่คิง
ไหนล่ะแพ็กเกจอันไหนล่ะครับกูเข้ามาเหมือนกูรู้อ่ะแพ็กเกจไหนอ่ะ
ซื้อหน้าเว็บครับซื้อหน้าเว็บเฮ้ยเคยหัดหัดเปิดดูอะไรบ้างเถอะ
ตี้ตี้มันมีอยู่แล้วตี้เปิดชื่อเลยเนี่ยเห็นปะ
มันก็ทำไม่เป็นหรอก
เอาพี่โอนโอนมาสามร้อยเดี๋ยวเติมให้
พี่คิงพี่คิง พี่คิงหายไปแล้วคนดูรอน
มันดีไปแล้วมันดีไปแล้วหมึกมันดีไปแล้ว
จะจะให้กูทำอะไร
โอเคโอเค
พี่พี่ภูมิมารับผมหน่อยพี่ภูมิมารับผมหน่อยพี่
นักหนาหรอกเฮ้ยกูทำไม่เป็นหรอก
มามามาพรีเมียมโนพีเคไอ้เขือเติมสามเก้าเองเนี่ย
หนึ่ง เติมแล้วเติมแล้ว
เขื่อรอบนี้เสียของเสียเท่ากับเสียเงินจริงนะเขื่อเขื่อต้องตั้งใจเล่น
ไอ้เขือแพง
โนพีโนพีเคหนึ่ง
เข้าใจไหม
นะกูบอกไปก่อน
หนึ่งสองหรือสามอ่ะ
โนพีเคอันแรกเลย
แล้วแล้วแล้วผมต้องเอาปืนอะไรลงไหม
ชูหัวแข็ง
อะไรแพ้สามเก้าเองก็เตรียมของมาเดี๋ยวนี้มันยังฆ่ากันไม่ได้
ไม่เขื่อเขื่อไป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 สลับเกิดเรื่อยๆให้มันเกิดใกล้
เพื่อนเพื่อน
airport ก่อน
ว่า
เพื่อน ทดแปดนาทีเพื่อนของมึง
โอเค
ก็เออ
อะ ยังมีโอกาส
กดรับของหน้าเว็บก่อนก็ได้ไปคือ
ของกูต้องเข้านมพอมแพมมาไหนเนี่ย
ของหน้าเว็บของหน้าเว็บคืออะไรวะพี่สายฟ้า
ที่อะไรคือโนพอมแพมวะพี่
เออเออมันมีของแจกลืมเลยนะไอ ไอตรงไหนน่ะรีจีใจดีอ่ะ ติ
ได้เลยเหรอ
หน้าเว็บหน้าเว็บหน้าเว็บ
เตอร์เออ
โนพอมแพมเฮียของมึงวะ
กดกดตรงไหน หน้าหลักเหรอ
โอ้
Channel switched. User was moved out of your channel.
ก็ปวดหัวกับโคตรแม่มัน โหลบอยเพื่อนทำอะไรเนี่ย
User was moved to your channel. User was moved. User was moved out of your channel.
บอยเพื่อน
Joined your channel.
บอยเพื่อนเอ้าทูช็อตไปไหนวะ
ปวดเขา มึงลงเฟิร์ฟไปนี่ดีลงเฟิร์ฟอะไรนะภูมิ
ไอ
โนพีเคกูเข้าโนพีเคแล้ว
เออไอของพรีเมียมหนึ่งป่ะ
ลงพีเคไหน
ไม่รู้อะ
ชื่ออะไร
โนพีเค ไม่รู้อะ
ไม่ออกมาออกมาออกมาแล้วไปซื้อพรีเมียมแล้วเข้าพรีเมียม
ถ้าหนึ่งอ่ะถ้าหนึ่งอ่ะใช่
เข้าทำไมกูก็มีพรีเมียมเนี่ย กูซื้อมาแล้ว
อ๋อแล้วพี่พี่ก็ต้องลงพรีเมียมดีเดี๋ยวผมจะไป
User joined your channel.
ลงพรีเมียมดิเดี๋ยวมันมีรถอยู่
รับผมมีรถ
เดี๋ยวกูไปก่อน
ไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรครับพี่เพื่อนผมเขาคิดถึงพี่เฉย
User was moved out of your channel.
เนี่ยเราได้ไปจัดของวอนอลาดเนี่ยไอแอร์พอร์ตเนี่ยที่ไอ้ฟ้ากับหมึกอยู่อ่ะ
ๆเพื่อนกูจะไปรับ donate ของก่อนตอนนี้นะครับใครอยาก
เทมา
donate ของให้เพื่อนผมนะครับเดี๋ยวไปรอที่ safe zone บนใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ครับเจอกันที่ safe zone บน
safe zone